ถ้าคุณกำลังมองหาของขลังเสริมดวง สามารถเข้าไปดูพระเครื่องและเครื่องรางที่ชุมชนของ Eager of Know มีเครื่องรางของขลังมากมายให้ท่านได้ร่วมประมูลและเช่าบูชาเพื่อเสริมดวง หรือแอดไลน์ ID @hmq0599T อย่าลืมไปร่วมสนุกกันนะครับ
พบกับพุทธคุณดี ของขลังเด็ด เครื่องรางครบเซตกับ Eager of Know สวัสดีครับ พบกับ Eager of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้นโปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ
หลวงพ่อสุพจน์ วัดศรีทรงธรรม อำเภอบรรพตพิสัย จังหวัดนครสวรรค์ นามเดิมของท่านคือ สุพจน์ จาริพิบูล โยมบิดามารดาชื่อ นายมานิต นางจำเนียร จาริพิบูล ท่านเกิดเมื่อวันที่ 25 มกราคม ปีพุทธศักราช 2488 ที่อำเภอพระประแดง จังหวัดสมุทรปราการ มีพี่น้องจำนวน 3 คน ท่านเป็นคนที่สอง หลวงพ่อสุพจน์ได้เข้าพิธีบรรพชาอุปสมบทเมื่อวันที่ 20 กุมภาพันธ์ ปีพุทธศักราช 2508 ณ พัทธสีมา วัดโปรดเกศเชษฐาราม ตำบลบางพึ่ง อำเภอพระประแดง จังหวัดสมุทรปราการ โดยมีท่านเจ้าคุณ พระศรีลคุณารังการ เมื่อครั้งยังเป็นพระครูนิทานธรรมวัฒน์ เจ้าวาดวัดโปรดเกศเชษฐาราม เป็นเจ้าคณะตำบลบางพึ่ง เป็นพระอุปัชฌาย์ พระมหาแช่ม วัดโปรดเกศเชษฐาราม เป็นพระกรรมวาจาจารย์ พระมหาภักดี วัดโปรดเกศเชษฐาราม เป็นพระอนุสาวนาจารย์ ได้รับฉายาว่า จันทูปโม หลังจากอุปสมบทเป็นพระภิกษุแล้ว พระอาจารย์สุพจน์ หรือหลวงพ่อสุพจน์ ได้ร่ำเรียนทางธรรมและทางพุทธาคม เท่าที่หลวงพ่อได้บอกเล่าให้ทราบมีดังนี้ คือ 1. พระมหาแช่ม วัดโปรดเกศเชษฐาราม 2. หลวงปู่อินเทวดา วัดบางกระบัว 3. หลวงพ่อรอด วัดหนองกระทิง 4. พ่อเฒ่ามืด ฆราวาสชื่อดัง หลวงพ่อสุพจน์ วัดศรีทรงธรรม อำเภอบรรพตพิสัย จังหวัดนครสวรรค์ ขึ้นชื่อว่าเป็นพระเกจิอาจารย์เลื่องชื่อทางด้านคงกระพันและมหาเสน่ห์ โดยเฉพาะบรรดาศิษยานุศิษย์จากทั่วประเทศมักจะเรียกหาวัตถุมงคลที่ขึ้นชื่อเป็นอย่างมาก คือตะกรุด พุทธคง อุดปืน หรือวัตถุมงคลประเภทอื่นที่มีสัญลักษณ์ชัดเจนคือ ดาบปืนไขว้ พระเกจิอาจารย์รูปนี้อาจแตกต่างจากพระเกจิชื่อดังทั้งหลาย เนื่องจากใครก็ตามที่เคยเข้าไปสัมผัสกับตัวท่านด้วยตนเอง อาจจะรู้สึกได้ทันทีเลยว่า เป็นพระสงฆ์ที่พูดจาโผงผางตรงไปตรงมาไม่อ้อมค้อม ไม่มีพิธีรีตองในการเข้าไปกราบนมัสการ และที่สำคัญคือ ท่านอาจจะมีวัตรปฏิบัติที่ชื่นชอบแจกทานแก่ผู้ที่ตกทุกข์ได้ยากและเด็กๆทั่วไปอย่างสม่ำเสมอ ดังนั้นทุกวันที่ 25 มกราคม ซึ่งเป็นวันฉลองเนื่องด้วยเป็นวันคล้ายวันเกิดของทุกปี บรรดาศิษยานุศิษย์ที่เลื่อมใสในวัดปฏิบัติดังกล่าว จึงมักแสดงความประสงค์บริจาคเงินหรือสิ่งของเข้าร่วมทำบุญ และแจกทานจัดเลี้ยงแก่เด็กนักเรียนชนบท ซึ่งส่วนใหญ่ยังยากไร้ในปัจจัยสี่กว่า 1,500 คนทุกปี หลวงพ่อสุพจน์กล่าวว่า การสร้างทานบารมีก็ต้องมาจากใจอันบริสุทธิ์ จึงจะสามารถกระทำได้อย่างสม่ำเสมอ โดยเฉพาะการครองตนอยู่ในสมณเพศ ญาติโยมจะใส่บาตรให้แก่พระสงฆ์ที่ได้ค้ำจุนพระศาสนา อันเป็นการสร้างทานบารมีของญาติโยม ส่วนพระก็รับศรัทธาของญาติโยม ได้ฉันภัตตาหารฟรี ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆ ในช่วงของสมณเพศ เมื่อญาติโยมมีศรัทธาในการค้ำจุนพระศาสนา เป็นอย่างดีมาตลอด 2,000 กว่าปี จึงไม่มีเหตุผลใดๆ ที่พระสงฆ์จะต้องสละทรัพย์สมบัติ และสิ่งของที่ญาติโยมบริจาคมาทำบุญ ดังนั้นการแจกทานจัดเลี้ยงพร้อมอุปกรณ์การเรียนที่จำเป็นแก่เด็กนักเรียนที่ชนบทยังขาดโอกาส จึงเป็นการสนองทานบารมีของญาติโยมอีกต่อหนึ่ง ส่วนวัดศรีทรงธรรม จัดงานแจกทานจัดเลี้ยงได้ทุกปี ก็เพราะมีลูกศิษย์ที่ศรัทธาและบูชาวัตถุมงคลรุ่นพิเศษกันทุกปี อาตมาก็รับปัจจัยจากความศรัทธานี่แหละ มาเป็นทุนแจกทาน วัตถุมงคลของหลวงพ่อสุพจน์ได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก เนื่องจากประสบพบเจอเหตุการณ์ปาฏิหาริย์มากมาย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องแคล้วคลาดและคงกระพันชาตรี
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่